ในยุคนี้เนี่ยผมว่าต้องพึ่งผู้ปกครอง
อืม
ผู้ปกครองถ้ามีความรักลูกมากพอจนเปลี่ยนตัวเองได้นะโอ้โหโคตรเจ๋งเลย
ยังไงฮะ
คือ เวลาที่ผู้ปกครองมีความรักลูกผมเจอผู้ปกครองแบบนั้นหลายคนนะ
ครับ
รักลูกมากพอจนแบบอุทิศเวลาเปลี่ยนตัวเองอะอยากจะสอนให้ลูกไม่เล่นโทรศัพท์ไม่เล่นโทรศัพท์ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
เออ
แล้วผมแบบผมเจอคนพวกนี้ไม่ได้เยอะแต่เจอแล้วผมแบบโหแบบสุดยอดแล้วเขาไม่ได้
อืม
treat เด็กเป็นเด็ก เขาทำให้เด็กเป็นเหมือนเพื่อนเขาที่คุยกัน
อืม
คุณผิดคุณก็ต้องโดนว่าแต่ฉันผิดเธอก็ว่าฉันได้อะไรอย่างเงี้ยผมเห็นมีผู้ใหญ่คนหนึ่งทำน้ำหก
เออ อืม อืม
ปึ๊บผู้ใหญ่แบบโมโหมากอ่ะ
อืม
เฮ้ยทำไมทำน้ำหก
อืม
เชื่อไหมว่าสายตาแวบนั้นที่ผมเห็นเด็กมองผู้ใหญ่ ไม่เห็นจะเรื่องใหญ่เลย
อืม
ก็แค่เช็ด
อืม
เฮ้ยผมแบบโหเด็กแม่งระบบจัดการอารมณ์มันโคตรดีเลยว่ะ
อืมอืม
ทำไมผู้ใหญ่คนนั้นทำไม่ได้
อืม
ก็เลอะก็แค่เช็ดไง
อืม
ไม่เห็นเรื่องใหญ่เลยอะไรเงี้ยผมแบบอันเนี้ยเด็กสอนผู้ใหญ่
อืม